อีฟก็มาจากชื่ออีฟเองนี่แหละค่ะ แบรนด์อีฟเป็นแบรนด์ที่หล่อหลอมมาจากความรู้และประสบการณ์ จนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีคุณภาพ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แบรนด์เราพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆ ก็คืออีฟเป็นทั้งเจ้าของแบรนด์เอง แล้วก็เป็นผู้ผลิตสินค้าเอง โดยผ่านการศึกษาเรียนรู้โดยตรงและประสบการณ์ที่มากกว่า เจ็ด ปีทำให้เข้าใจหลักการทำงานของโครงสร้างผิวอย่างแท้จริงค่ะ ช่วงแรกคือเราก็เป็นแค่แม่ค้าเนี่ยแหละค่ะ เป็นแม่ค้าทั่วไปที่รับมาขายไป แล้วก็ขายแบบสนุกสนุกไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ช่วงนั้น Facebook กำลังบูม แล้วก็โพสต์ใน Facebook ก็คือเป็นช่องทางออนไลน์ ที่ขายที่แรกของเรา ด้วยความที่อิฟจับมาหลายอาชีพมากๆเลยไม่ได้คาดหวังแล้วว่า ว่ามันจะมีรายได้เพิ่มขึ้น พอวันหนึ่งที่เราได้เริ่มขายไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ แบบขายขำๆมาก พอถึงวันหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้ละ ฉันจะต้องจริงจังกับมันแล้วล่ะ เวลาเราขายของเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะเจอกับปัญหา แต่ปัญหาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วยตัวเอง ด้วยความที่เราเป็นแม่ค้า เราก็คือขายอย่างเดียว แต่ว่าเหมือนจะมีความรู้ แต่ก็ไม่ได้รู้จริงๆ เวลามีปัญหาเข้ามาปุ๊บ เราไม่สามารถที่จะตอบลูกค้าได้ทันที หรือตอบได้อย่างความมั่นใจ เราก็ต้องไปถามผู้รู้หรือไปถามโรงงานอีกทีว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องตอบลูกค้าว่ายังไง ฉันอยากจะรู้เองอะ โดยที่ ไม่ต้องรู้เพราะเขาบอกมาอีกทีหนึ่ง ตอนแรกไปโรงเรียนคอร์สสั้นๆก่อนค่ะ เป็นคอร์สสั้นๆเกี่ยวกับการทำครีม ซึ่งถามว่าได้ความรู้อะไรจากตรงนั้นไหม ได้แค่ในห้องเรียนแต่พอมาปฏิบัติจริงไม่สามารถที่จะ ทำจนออกมาเป็นรูปร่างลักษณะครีมได้ ฉะนั้นอิฟเลยตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทค่ะ ศึกษาอย่างจริงจังเกี่ยวกับการผลิตครีมอย่างจริงจังเลย รวมไปถึงครีมประเภทไหนที่เหมาะกับสภาพผิวแบบไหน ซึ่งเราสามารถรู้ลึกได้ถึงโครงสร้างผิว แล้วก็สามารถนำความรู้ตรงนี้มาตอบปัญหาให้กับลูกค้าได้ค่ะ คือเราศึกษาตั้งแต่เนื้อเบสครีมค่ะ เพราะว่าเราต้องเลือกเนื้อตั้งแต่เนื้อเบส คัดสรรตั้งแต่เนื้อเบสเลยว่าเนื้อเบสเนี้ยมันเข้ากับสภาพผิวลูกค้าแบบไหน แล้วเราจะต้องมาแนะนำให้ลูกค้าประเภทไหนใช้สินค้าประเภทนี้ ต่างมากค่ะ ต่างตรงที่ความมั่นใจในการตอบลูกค้า ต่างตรงที่เมื่อก่อนเราไม่มีความรู้เลย พอลูกค้าถามมาเราก็ อ๋อ อ๋อ คือมีแต่ความอ้ำอึ้งอยู่ในใจ พิมพ์ไปก็ไม่รู้ว่าคำตอบที่เราพิมพ์เนี่ยมันถูกไหม แต่ปัจจุบันเนี้ยอีฟสามารถพูดได้เลยว่าอีฟรู้ลึกรู้จริง รู้สภาพปัญหาผิวของแต่ละคนว่าปัญหาเนี้ยมันส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไร เรามีบริการหลังการขายค่ะ ซึ่งสามารถสอบถามปรึกษา แล้วก็ปัญหาในการใช้สินค้า ลูกค้าถามมาเราไม่ได้แค่ตอบไป เรายังคอยดูแลถามทุกวันอย่างต่อเนื่องค่ะ แรงบันดาลใจ อีฟคิดว่าสั้นๆเลยค่ะ คือความรัก รักที่จะทำ อีฟเชื่อว่าถ้าเกิดรักที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย มันจะทำออกมาได้ดี ด้วยความที่เรารักมันนะคะ พอรักแล้วเราก็ทำ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมัน แล้วยิ่งพอเราสนุกกับมัน พอเราได้ทดลอง เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ย เราได้ส่งต่อคุณภาพให้ลูกค้าใช้ ลูกค้าชอบ ลูกค้าใช้แล้วผิวดี สิวหาย มันกลายเป็นความสุขที่เราได้รับกลับมาอีกไม่รู้กี่เท่าเลยอะค่ะ คือเราเราตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ออกมาให้มันมีคุณภาพสูงสุด เพราะว่าด้วยความที่เราคิดสูตรเอง และเราเป็นผู้ผลิตเอง ฉะนั้นจึงมั่นใจในเรื่องของคุณภาพค่ะว่าอีฟใส่ไปเต็มที่สุดๆเลย เพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นผลจริงๆ โดยที่ครีมนั้นปลอดภัยไม่ได้มีสารอันตราย พอลูกค้าใช้แล้วลูกค้ากลับมารีวิวให้ ทำให้เรามีความสุขทั้งสองฝ่ายค่ะ เราได้พูดคุยกัน ได้แชร์ความรู้ ได้แชร์ประสบการณ์กัน ทำให้มันเกิดมิตรภาพดีๆขึ้น เยอะมากๆค่ะ ก็ทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้มันก็สร้างมาจาก ชื่ออีฟเอง น้ำพักน้ำแรงของอีฟเอง ทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด แม้กระทั่งการคิดสูตร การผลิต แม้กระทั่งการออกแบบ ซึ่งอีฟก็ต้อง คุม คุมทุกอย่างเองทั้งหมดว่าอยากให้มันออกมาดูดีที่สุดค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง อีฟคิดว่าอีฟประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งค่ะ และอีฟก็คิดว่ายังไงอีฟก็ยังต้องคงพัฒนาต่อ อีฟไม่หยุดแค่นี้แน่นอนค่ะ ความสำเร็จใครหลายๆคนอาจจะมองว่ามันคือมูลค่าหรือเงินทอง แต่อีฟคิดว่าความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ คือความสำเร็จที่แท้จริง แล้ววันนี้อีฟพร้อมแล้ว ที่จะดูแลทุกคนค่ะ